ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรือนของยายอึ่งเด้อจ้า ยายสิพาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
จ้ายายว่าสิเพาะแตงกวาไหมจ้าแตงกวาเพาะไว้ถ้าอันกินถ้าใส่เหลือกินเฮาก็ได้ใส่ได้ขายได้กินนี่ละแต่ว่าสิเพาะเบิ่งซั่นดอกมีเทคนิคในการเพาะเด้เพาะแบบว่าเพาะจังใดมันสิได้ตรงได้เที่ยงนี่นี่จากยายเฮ็ดมานี่ล่ะยายเฮ็ดนี่ล่ะก็เลยว่าป๊าดเพาะแบบนี้แต่ว่าบอกลูกบอกหลานก็น่าสนอกว่ามันเป็นจังซี่เพาะแบบมันมีเทคนิคแน่นิดหน่อยเพราะว่าผู้ใดก็ปลูกเป็นหมดซุคนเด้
จ้า จ้า อืม อุปกรณ์มีหยังแหน่ยาย
ถาดเพาะจ้ามีถาดเพาะนี่ล่ะจ้า
โอ้
แล้วก็สิมีพีทมอสอ่ะพีทมอสใส่ถาดเพาะไว้จ้าเอาดินพีทมอส
อ่าน ก็เกลี่ยแบบนี้ติยาย
จ้าเกลี่ยแบบนี้ล่ะจ้าเกลี่ยแบบนี้ล่ะจ้าแล้วเราก็สิได้เพาะ
อันนี้คันเป็นหยังเราต้องใช้ถาดที่เป็นหลุมยาย
ถาดที่เป็นหลุมนี่เพื่อว่าเฮาเฮาออกไปนี่เฮาเฮาถอนออกไปเลยไปปลูกนี่หากมันสิได้ติดสิบ่ได้เหี่ยวจ้า
อืม
เวลาเฮาไปปลูกเพราะว่าบางคนก็ปลูกได้เลยปลูกใส่ดินหรือว่าใส่กระถางได้เลยด้วยเม็ดปลูกไปเลยบ่ได้เพาะใส่ถาดแต่ว่ากรณีหนึ่งคือดินที่ปลูกพื้นที่เฮาปลูกนั่นยังบ่ทันได้พร้อมหญ้ามันเกิดหรือว่าทันได้ไถดินไถที่เตรียมดินเพื่อปลูกมันบ่ทันได้เตรียมเฮาก็ขอเวลาไปจักอาทิตย์หนึ่งจังซี่เฮาเพาะถาถาพื้นดินทางเฮาเสียไปลง
อืม อ๋อมันจั่งใหญ่ไวขึ้น
จ้าเพราะว่าหญ้าคันหาเฮาไปปลูกเลยเวลามันก็สิซ่าซินี่ชั่วมันสิใหญ่หญ้ายาวก่อนคันฝนมา
จ้า
พื้นดินของเฮาก็สิว่านั่นยายก็สิเพาะให้เบิ่ง
จ้า
ว่าให้ใส่ถาดนี่เวลามันก็ยืดเวลาได้ให้เฮาไปหาปรับพื้นที่ของเฮาที่ต้องการที่สิปลูกหม้องใดแต่ว่ารอเวลา
จ้า จ้า
เมล็ดแตงกวาเด้อจ้าเด้อพันธุ์แตงกวายายมานี่เฮาสิปลูกมีเทคนิคในการปลูกก็คือจังซี่เด้อจ้าเด้อเฮาสิใส่หลุมละเม็ดบ่ได้เสียบลงจังซี่เด้อจ้าแต่ว่าต้องให้มันนอนจังซี่เด้อจ้านอนลงเด้อจ้าถ้านอนได้เทคนิคการปลูกต้นที่เราตั้งขึ้นมาเราสิได้อันตรงแล้วก็บ่นอนถ้าเฮาเสียบต้นมันสิเป็นแบบนี้เลยต้นมันสิล้มเลยจ้าไว้ไล่นอนเพราะว่าดินสิได้โอบโอบโค่นเงาเราถ้าเฮาเสียบลงจังซี่ต้นมันสิเป็นลักษณะล้มปองแงงคือซุมนี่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 ก็เลยล้มในท่านี่ไอ้ที่เอานอนลงสิได้ท่านี่จ้ะแตงคือกันได้จ้ะนี่อันนี้เพาะก่อนได้หนึ่งอาทิตย์พ่อปลูกแล้วจ้ะ
จ้า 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 โอเค อ๋อ จ้า
ต้องไปลงหลุมรีบลงลงดินจ้ะก็เลยพ่อให้เบิ่งว่าเทคนิคมันต้องอยู่หม่องนี้จ้ะอยู่หม่องนี้ที่ว่าเม็ดมันต้มในเวลาเกิดขึ้นมาเฮาถอนไปปลูกนี่สิได้ทั้งหากทั้งอันนั้นเมล็ดสิบ่ได้ขาดออกจากกันแบบต้นนั่นเด้เฮาปลูกเฮาปลูกต้องปลูกไร่นอน
อืม จ้า
เทคนิคการปลูกเพราะว่าต้นสิบ่ล้มสิตรงเลยโค่นสิบ่หลุดออกจากเวลาเฮาถอนออกไปปลูกในหลุมใหญ่หลุมดิน
จ้า ก็คือยายใส่อันในละหลุมเลยแม่นบ่
จ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาไปปลูกอยู่ในดิน เฮาสิบ่ฮู้ว่าในใดงอกบ่งอกเม็ดใดบ่งอกเฮาสิซ่อมได้ทันทีเพราะว่าถ้าไปปลูก เอาต้นที่ติดแล้วนี่ไปปลูกลงหลุมลงแปลงเฮา
จ้า
เฮาสิได้ฮู้ว่า บ่เสียหาย ว่างแล้วแล้วยายก็เสียพีดมอดกบที่มันอันนั้นให้มันเต็มหลุมนะจ้าเด้อ เป็นถาดเพาะเฮานี่ล่ะจ้า เพราะว่าให้เต็มเราก็สิได้ เรียกว่าสิบ่ได้อัน เวลาเฮาหดน้ำรดน้ำมันก็สิได้เต็มบ่บ่เด่นบ่กระเด็นไปไส จ้ะ เฮาเพาะแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเฮาก็หดน้ำจ้ะบัดใส่ปอกกี้หดน้ำเนาะ หดน้ำให้ชุ่มเด้อ ชุ่ม ชุ่มๆเปียกๆเลย
อันนี้ก็คือโดนมือปานใดยายมันจั่งสิเป็นต้นใหญ่หมายถึงว่าที่ต้นสิงอกขึ้นมา
สามสามวันจ้ะ
สามวันเลยติยาย
สามวันงอกเลยจ้ะเราเอางอกสีขาวออกมานี่เฮาต้องมาเปิดผ่าออกเลยเปิดแนวถุงพลาสติกครอบไว้นี่ แล้วสิออกเองออกเร็วกว่าอันอื่นจ้ะ ถั่วกับแตงสิออกเร็วสามวันถึงสี่วันนี่งอกเรียบร้อย ถ้ามันชุ่มพ่อเด้นี่ถ้าชุ่มพ่อ
ตอนนี้
น้ำแล้วแล้วเฮาก็สิมาใส่ ถุง ถุงตามที่มีที่หาได้นี่ล่ะจ้าก็สิครอบจังซี่ล่ะเนาะครอบคือเก่านี่ล่ะอบลงไว้คือเก่า
จ้า บ่ จ้า
สามวันมาเปิดให้เราสี่วันสามถึงสี่วันนี่ล่ะมาเปิดออกเลยแล้วก็หดน้ำแล้วงอกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวซุ่มนี่หนึ่งอาทิตย์ได้จ้านี่ แล้วอาทิตย์หนึ่งเลยได้จ้านี่เด้
หนึ่งอาทิตย์ติจ้ะ
จ้า
โอ้
อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่พร้อมปลูกจ้า
โอ้
พร้อมปลูกได้เลย อายุของเราปลูก สามสิบเจ็ดวันเก็บเกี่ยวจ้ะ
ก็คือว่าอ่าเจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อก็คือส่ำนี้
จ้า
แล้วบัดนี้เอาไป
เอาลงหลุมจ้ะ
ลง ลงหลุม
สามสิบเจ็ดวัน
แล้วก็บวกไปอีกสามสิบวัน ใช่ไหม
ได้เก็บจ้ะได้เก็บเลยบวกได้นี่
เพราะว่าอันนี้เจ็ดวันแล้ว
อันนี้เจ็ดวันแล้วจ้ะ
อ๋อก็คืออีกเดือนหนึ่ง
จ้า
โอ้จ้ะ
พร้อมที่จะเก็บเลยจ้ะ
อีกเดือนหนึ่งเนาะ
จ้าเวลาเราอายุสั้น
จ้ะ
แตงมีประโยชน์เด้จ้ะหลายแนวเด้ประโยชน์ของแตงนี่ มันมีไฟเบอร์ ก็เยอะช่วยระบบขับถ่ายเฮาได้ดีลดอาการกระหายน้ำหิวน้ำจังซี้วิตามินซีนี่ก็สูง
อืม
บำรุง เส้นผม
จ้ะ
เล็บ กล้ามเนื้อเฮาแข็งแรงเลยจ้ะ
จ้ะ
วิตามินซีนี่สูงหลายในแตงนี่กินมีประโยชน์จ้ะ
โอ้ จ้ะ
จ้ะบาดนี้ เฮากินนี่มันสิลดความร้อนในร่างกายเด้
จ้า
ขับปัสสาวะ ขับสารพิษออกจากร่างกายเด้เฮาสิได้เหี่ยวนะครับ
อืม
ซอยขับสารพิษจากร่างกายเฮาสิเฮ็ดกินเฮ็ดหยังจังซี่เฮาก็ไปผัดทอดต้มจืดยำจังซี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหมดจ้า
จ้า อืม กินง่ายเนาะยาย
อันนี้แม่นมีสารต้านอนุมูลอิสระพุ่นเด้นี่
โอ้จ้า
จ้า ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็แคลอรี่ต่ำนำเด้บัดนี้มีแคลอรี่ต่ำกินแล้วบ่ต้องย้านอ้วนเด้บ่ต้องย้านอ้วนจ้ากินได้ตามความเหมาะสมบ่กินหลายบ่กินน้อยกินปานกลางกินธรรมดาบ่สินะ
จ้า จ้า จ้า
เฮากินไปเฮาดีต่อสุขภาพเฮา
อืม
งานหนักหรือว่าอึดหลับอึดนอนจังซี่นะเดี๋ยวว่าเบ้าตาดำเฮาก็สามารถมาป้ายตามาใส่แก้มใส่หน้าเฮาเย็นจ้าทำให้ตาชุ่มฉ่ำจ้า
จ้า โอ้ สดชื่นเนาะยาย
จ้าสดชื่นเด้
แม่น
จ้า
ทาแล้วแล้วเราก็มากิน
กินบ่ได้จ้าอย่ากินเด้อจ้า
<laughs>
แล้วเรียบร้อยก็เก็บไว้นี่เลยเพราะว่าอยู่ในโฮมอยู่ก็ซุ่มนี้ก็สิได้ไปปลูกต่อไปเด้อจ้า
จ้า
ยายอึ่ง แชแนล ก็ขอบคุณผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายนั่นก็ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามยายรับชมยายเป็นกำลังใจให้ยายเนาะเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอึ่ง แชแนล นี่เด้อจ้าขอบคุณจ้า